เดี๋ยวฟังกติกาก่อนฟังกติกาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนเดี๋ยว เพลงแรกเพลงแรกเราจะคัดออกมาก่อน เราจะคัดออกมาก่อนสี่คนนะครับ คัดออกมาก่อนสี่คนเราจะเต้นไปเรื่อยๆนะครับคัดออกมาสี่พอได้สี่เหลือสองจนคนสุดท้ายเหลือคนหนึ่งถ้าเต้นเด็ดที่สุดนะครับ มีเงินรางวัลอ๋อตอนนี้แปดสิบบาทก็ขอขอยี่สิบเลยไหม <laughs> อ่ะ โอ้โห คนสุดท้ายนะครับที่ได้รางวัลได้ไปต่อสุดได้มีรางวัลหนึ่งร้อยบาทนะครับ เราจะเต้นทั้งหมดอยู่สามเพลง อ่ะรางวัลใหญ่ด้วยมีตังค์อีกหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่ะ เดี๋ยวนะ เต้นสามเพลงนะครับเต้นอยู่สามเพลงเราจะคัดออกมารอบแรกเอามาสี่คน รอบที่สองเหลือสองแล้วก็แข่งกันนะครับอ่ะ เนี่ยจัดมาหนึ่งเพลง เดี๋ยว เอาเด็ดๆมาสี่คนก่อน อ่ะย่อย่อ ก็ อ่ะ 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 ขอสี่คนขอสี่คน อ่ะกรรมการช่วยโหวตครับกรรมการช่วยโหวต ย่อย่อ อ่ะ อ่ะเฮียหยุดหยุดเฮีย เอาเลยอ่ะ คัดมาสี่คน หนึ่ง สองอีกสองคน สาม สี่อ้าวโอเคครับได้สี่คนอ่ะ ที่เหลือสี่คนเหลือสี่คนเดี๋ยวน้องสองคนอยู่รอก่อนครับรอก่อนอ่ะ อ่ะเนี่ยทีนี้ อ่ะได้ได้ได้แจกแจกเลยสองคนสองคนแจกไปก่อนครับ คนละหนึ่งชิ้น อ่าสองคนอ่าโอเค อ่านะครับอ่ะ อ่ะทีนี้สี่คนสี่คนเราจะคัดเหลือสองนะครับสี่คนคัดเหลือสอง อ่า สี่คน สี่คนอ่ะ อ่ะเหมือนเดิมอ่ะจัดไปอ่ะต่อ ย่อย่อ อืม ย่อ อ่ะ สองคนจะได้ไปต่อนะครับสองคนจะได้ไปต่อ อ่ะย่อ อ่ะ อ่ะเฮียหยุดเฮียอ่ะคัดมาสองครับเจ๊ หนึ่งโอเค ที่เหลือมอบรางวัลไปครับมอบรางวัล อ่า อ้าวนะครับอ่าสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย จัดมาเปลี่ยนเพลงนี่เฮีย อ่ะ อ่ะ โอ้ อ่ะ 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 สุดยอดนะฮะ โอ้ อ่า หนึ่งท่านเท่านั้นนะครับที่ได้ไปต่อ อยากสิให้ เอาไว้สักก่อน หกเอาไปเถอะ ไปหน้าไว้ไว้หน้าหัว สุดสักอย่างหัว หัวจะได้ให้ อ่าพอครับเฮีย stop หยุดเพลงให้หน่อยหยุดเพลงให้หน่อย โอเค อ่า โอเคททีนี้สองคนหันหน้าไปหาเพื่อน อ่าให้เพื่อนๆโหวตว่า อ่าอันนี้น้องน้องอะไรครับชื่อน้องอะไรครับคนนี้ น้องยีน อันนี้น้อง น้องส้มอ่าเพื่อนๆ ใครเลือกน้องยีนยกมือ น้องยีนมีกี่คนสามคนใครเลือกน้องส้มยกมือ โอเคนะครับอ่ามีรางวัลปลอบใจให้อ่าเจ๊เจ๊เจ๊ อ่าทุนการศึกษาหนึ่งร้อยบาท ใช่ครับอันนี้รางวัลรองรางวัลรองชนะเลิศตัวนี้ได้กับ เอาเหรอครับ อ่าโอเคได้ได้ได้ครับโอเคมอบ โอเคได้ได้ได้อ่าโอเคครับที่เหลือตอนแถวเรื่องหนึ่งครับแถวเรื่องหนึ่งมาที่เหลือแถวเรื่องหนึ่งมา แจกให้หมดรอบนี้เลย ที่เหลือตอนเรื่องหนึ่งเข้าแถวเป็นระเบียบครับนักเรียนเข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยทีละคน ทีละคนครับทีละคนเข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับอ่าทีละคนมา อ่าทีละคนครับทีละคนอ่า ทีละคนทีละคนครับ เป็นระเบียบครับเป็นระเบียบอ้าว ครับทีละคนครับทีละคนแจกเลยครับ เข้าแถวมารับได้เลย อ่านะครับเข้าแถวครับเข้าแถว อ่า เข้าแถวครับเข้าแถวครับ อ่า อ่าแจกครับแจกครับ พี่ขอเหอะ อะไรนะครับ เอ่อไม่ไม่อ่าเราเราปิดแล้วครับปิดแล้วครับหนูหนูมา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 ขนมมาขนมมา เลือกเลยครับเลือกเลยครับ ไม่เอาเหรอ อ่าแจกครับ เอาไหมครับโอเคครับ
โอ้ยอยากให้มันเต้นนะ เอ็งดูอันนี้เราต้องเขาต้องเข้าอะไรไอ้เราก็ได้กัน อันนี้เขาเขาเรียกอะไร เรา
เอาไปเลยครับเอาไปเลย
เอาแกะตรงไหน